บรรยากาศดีมากครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ตรวจ เอ ที เค น้องเขาอยู่ครับ นี่
เหยียด
กำหนดการก็วันนี้หนึ่งคืนเนาะ มากางเต็นท์ครับหนึ่งคืน อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลครับผม นี่ครับใกล้ๆบ้านครับขี่รถมาประมาณสักสี่สิบโลจากลำพูน อากาศเย็นมากครับท่านผู้ชม
บอกไง
ลองลุ้นว่าตอนเช้าจะเห็นทะเลหมอกหรือเปล่า
อืม
นี่ครับ พี่ตอนเช้ามันมีทะเลหมอกไหมฮะ
โอ้ตอนเช้านี่มี
มีไหมตรงนี้อ๋อ
ทุกเลยเช้า ครับ ถ้าช่วงฝนตกให้เยอะๆหน่อย
ถ้าเราจะไปยอสองนี่เราต้องเดินขึ้นไปใช่ไหม
ครับผมต้องเดินขึ้นไป
เอารถขึ้นไปไม่ได้นะ
เอารถขึ้นได้ไป สองกิโล
สองกิโล
แล้วก็เดินเท้าเท้าไปอีกสักโลครึ่งไปยอสอง ถ้ากางเต็นท์นะครับ
นั่นนักท่องเที่ยวไหมฮะ
อืมตัดแล้วเหรอ
อ๋อใช่ครับนี่กำลังกลับ
โอ้กำลังกลับกันครับ เดินกันมานะ เราก็เพิ่งมา <laughs> เขากลับกัน ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับบรรยากาศ ฟ้าเต็มใจครับมีฝนมาให้ด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่หมอกอย่างสวยเลย
หมอกอย่างสวยเลยเนาะรอลุ้นนะครับพรุ่งนี้ครับท่านผู้ชม
เราลุ้น
รอลุ้นผล เอ ที เค ด้วยครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่โดนอะไรหรอกนะเออ
ปลอดภัยครับ
ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เขาจะเรียกว่าลานชมดาวครับท่านผู้ชม เนาะกลางคืนก็จะมีดาวนะ นี่ครับท้องฟ้าโปร่งครับโล่งมากครับ
นี่ตอนนี้
อะไรนะ
ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้ อันนี้บันที่เด็กค่ะ
นี่เขานอนอยู่
ตรงนี้นะ ตรงนี้มันนั่นเกินไปใช่ไหม
ตรงนี้ไหม นี่ครับท่านผู้ชม
บริเวณ
บริเวณครับบริเวณรอบๆครับ
เออเนี่ย
เป็นไงชัดโอเคป่ะ นี่ครับ สวยครับท่านผู้ชม นี่ครับ กลางว่ากลางตรงนี้
เนี่ยนะเออในกลางตรงสูงสูง
กลางตรงนี้นะเขาจะกลางอ่ะ
กลางตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้นะ
มันเอาเช็คชีตมาไงฝนคงไม่ตกหรอกมั้ง นี่ครับ นี่ครับจะมีป้ายบอกนะครับท่านผู้ชมจุดนี้สามารถมองเห็นรถไฟที่ผ่านเข้าออกอุโมงค์รถไฟครับขุนตาลครับบริเวณจุดตรงนี้ ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับบริเวณจุดตรงนี้ครับท่านผู้ชม ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองนะ เมืองอำเภออะไรวะแม่ทาวะ แม่ทาวะแม่ทานะบริเวณตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับฝนเพิ่งตกไปครับตอนนี้ก็เป็นเหมือนฝาหลังฝน นี่ครับบรรยากาศครับโดยรอบๆก็จะมีนักท่องเที่ยวมีอะไรครับเหมือนกันครับไม่เหงาครับตรงนี้จะมีสองจุดนะถ้าอีกไปสองโลนะก็จะเป็นยอสองครับตรงนั้น
ตอนสอง
สวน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 ป่าสนตรงนั้น
เขาบอกว่า
จะเงียบสงบ
สวยนะ
สวย แต่ก็ประมาณนี้แหละแต่เราต้องเดินเท้าขึ้นไปอีกครับท่านผู้ชม ก็เอาแค่นี้พอวันนี้ <laughs> ตรงนี้ก็โอเคแล้วครับนี่ครับวิว ไปเดี๋ยวยังไงกางเต็นท์กันนะ
กลางเต็นท์ เนี่ยตรงนี้แหละ
เอาตรงนี้แล้วกันนะ
บอกบอก
โยตรงนี้เปล่า
กลางตรงนี้เลยเนาะเนี่ยสูงๆเนี่ย
เนี่ย
เออ น่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยจับจองเอาเลยใครกางตรงไหนอะ
ฮะ
ไม่ไม่เขาตัดออกไปแล้วกิ่ง
เนี่ยตรงนี้
เขาบอกว่าระวังกิ่งไม้หล่นทับ
<laughs> มันคงไม่ซวยขนาดนั้นมั้งเนาะ <laughs> ประมาณนี้แหละ
นอนไหน ตรงนี้แหละเนาะ
ก็เป็นที่เรียบร้อยครับกางตรงกางเต็นท์เสร็จแล้วครับสามหลังนะ นี่ครับก็จะมีตะเกียงครับนี่ ก็จะมีไฟนี่ครับ ไฟเชอรี่อะ
อืม
ตรงเต็นท์ครับมืดวันนี้คงสวยครับ เต็นท์ตังโยครับแล้วก็สุทัศน์ครับสุทัศน์ไปไหนแล้ว
จะนอนนะพี่
จะนอนแล้วโอ้โหรีบนอนแล้ว เป็นไงสุทัศน์
ชิวๆพี่
มีอะไรมากินบ้างเนี่ย
ไม่มีอะไรสักอย่าง
มีทุกอย่างเลยโอ้โห
พกมีดกระเคียงมาอย่างเดียวเนี่ย
นี่ก็เคียงอย่างเดียวเลย จะกินซอยซอยจุเนาะกินก้อยกินอะไรอย่างเงี้ยนะ
ซอยจุพี่ ได้ เขาไม่ให้ก่อไฟ
อือนี่ครับท่านผู้ชม บรรยากาศ
งั้นต้องฉีกกินดิบเลย
นี่ครับ ก็โอเคเนาะเมื่อกี้ว่ากางเต็นท์ใต้ต้นไม้นะเจ้าหน้าที่ยังบอกว่าเดี๋ยวระวังกิ่งไม้ร่วงใส่ ก็เลยย้ายที่ออกมา ก็คิดในใจนะคงไม่ซวยขนาดนั้นมั้ง <laughs> แต่ก็กันไว้ก็ดีครับท่านผู้ชมก็เผื่อพลาดพลาดมานะ นี่ครับมาเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศครับตอนนี้กี่โมงแล้วโย
ตอนนี้พี่ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
โอ้จากเคารพธงชาติแล้วครับท่านผู้ชม นี่เขาบอกว่าจะมีรถไฟวิ่งผ่านตรงนี้นะท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับเสียงธรรมชาติเนาะจะมีเสียงน้ำตกครับ จาก อุทยานนะ นี่ครับอากาศก็เริ่มเย็นลงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับข้างล่างนี้ก็เป็นเหมือนเหวนะ นี่ครับ มีกล้วยป่าด้วย นี่วิวสวยมากครับรอลุ้นตอนกลางคืนดูครับว่า แสงไฟจะ เป็นยังไงเนาะ จะมีดาวให้เราชมหรือเปล่าครับตรงนี้ก็คือ นี่ ลานชมดาวครับบริเวณตรงนี้ ก็จะมีห้องน้ำเนาะเดี๋ยวยังไงผมจะพาท่านผู้ชมไปดูห้องน้ำกันแล้วกันครับว่าจะสะอาด แค่ไหนครับ เนาะไป เหมาะต่อการมาแคมปิ้งครับพักผ่อนครับพาครอบครัวมา บรรยากาศรวมๆก็จะมีประมาณนี้ก็จะมีพี่ๆนักท่องเที่ยวมาเหมือนกันครับนู่นครับที่นั่งอยู่ไกลนู่นแกมาจากเบตงครับเมื่อกี้ได้ไปคุยกับแกอยู่ แกนอนบนรถครับนู่น ท่านผู้ชมเห็นป่ะครับไกลๆนู่นนะครับ ก็จะมีเต็นท์ข้างๆครับของนักท่องเที่ยวเหมือนกันครับ นี่ก็จะมีอีกหลังหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับห้องน้ำ ห้องสุขาห้องอาบน้ำครับเนาะชายหญิงครับผม จะสะอาดแค่ไหนนะห้องน้ำทางอุทยานแห่งชาติครับดอยขุนตาล นี่ครับ ห้องน้ำ นี่ครับผมว่าก็โอเคนะท่านผู้ชมนี่ครับ เปิดฝานี่ครับ ก็โอเคครับ นี่เปิดไฟให้เลย นี่ครับบรรยากาศโอเคนะผมว่าเนี่ยครับ นี่เป็นลานกว้างๆเลยครับมีมุมกว้างเลยนะท่านผู้ชม นี่จะเป็นสะพานขาวนะขุนตาลครับ ทางผ่านนะครับที่จะมา อุทยานขุนตาลนะครับท่านผู้ชมก็จะผ่านสะพานขาวครับ นี่ก็คือ จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับก็คืออุโมงค์ขุนตาลเนาะก็คืออยู่ข้างล่างครับนี่ก็เป็นเหมือนจำลองรูปมาให้เราดูนะท่านผู้ชม นี่ครับก็จะมีน้ำตกครับบริเวณตรงนี้ นี่ครับด้านบนนู้นก็จะเป็นที่พักเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม สามารถจะเดินขึ้นไปได้เหมือนกันครับแต่วันนี้ก็คือคุยกันแล้วก็คือเราพัก จุดตรงนี้แล้วกันครับ ก็คือ ลานชมดาวนะตรงนี้ นี่ครับตอนนี้ก็หกโมงแล้วครับเจ้าหน้าที่ก็เอาธงชาติไทยลงจากเสาครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ก็เป็นร้านค้าสวัสดิการครับของทางอุทยาน อ๋อครับ <laughs> จะมีปลั๊ก อ๋อชาร์จโทรศัพท์อะครับ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมก็มีปลั๊กที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับสำหรับชาร์จนะตรงนี้ไม่เสียตังค์โอ้หุงข้าวด้วยฮะ หม้อหุงข้าวน่ารักจังเลย
ห้องข้าว
นี่ครับ คุณป้าคุณป้ามาจากไหนครับเนี่ย
คุณป้ามาจากเบตงค่ะ
เมตงครับท่านผู้ชม มาอย่างไกลครับเนี่ย โอ้หม้อหุงข้าวอย่างน่ารักเลย <laughs> นี่ครับก็เกริ่นไว้ตอนแรกว่าป้ามาจากใต้เนาะก็คือเบตงครับนี่ครับรถที่ แกนั่งมาครับ มากับแฟนแกครับนู่นครับท่านผู้ชม อืม โอเคนะนี่ก็รถน้องทัศน์ครับ ที่มาด้วยกันในวันนี้ นี่บรรยากาศรวมๆครับตอนเย็นเนาะหกโมงครับหกโมงเย็นแล้ว ครับท่านผู้ชมได้ยินเสียงรถไฟนะแต่มองไม่เห็นแล้วไปแล้ว
Yeah. Wait,
ได้ยินในเสียงครับ
we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late.
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆครับ
This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Mm, yeah. Proud of my work, I turned it around. Burning the
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มสามนาที แล้วครับนี่ครับบรรยากาศ ยามค่ำคืนแล้วครับ ก็จะมีแสงไฟจากเต็นท์เนาะลานตอนนี้ก็จะเปิดไฟเปิดอะไรให้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมจะมองเห็นเนาะเหมือนเมฆ ควัน เมฆฝนนี่แหละ แล้วถัดไปก็นี่ครับดวงจันทร์ครับ บรรยากาศค่อนข้างดีครับอากาศค่อนข้างที่จะเย็น สบายครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูอีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับท่านผู้ชม เหมือนดาวบนดินนะ ตามไหล่เขาครับท่านผู้ชมนี่ ไกลๆนู้นครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเป็นหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชม เนาะพอถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น ภูเขาครับ เนาะนี่ครับสวยงามมากครับท่านผู้ชม อากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายครับ อุทยานแห่งชาติครับขุนตาล นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศดีมากครับ
Sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And if we want a Sunday, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world turn a Sunday when nobody's waiting on a call? And if we want a Sunday, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go?
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนเช้าๆครับ ที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลครับก็คือ หนาวมากครับเมื่อคืนนอน อากาศนี้แบบอย่างเย็นครับ เนี่ยน้ำค้าง ผ่านเชียงชีสเข้ามาครับเชียงชีสเนาะ ครับเปียกเลย ยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูภาพและบรรยากาศข้างนอกกันนะ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วกิ๊บ ห้าสิบเอ็ดแล้วครับเจ็ดโมงแล้วครับท่านผู้ชมก็คืออากาศนี้ ครึมๆเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูภาพและบรรยากาศช่วงเช้าๆครับว่าจะเป็นยังไง ขออนุญาตใส่หมวกก่อนนะครับ นี่ท่านผู้ชมก็คือบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ อ่าน้องทันก็ตื่นยังครับน้องเอ้ย
ร้อยพี่
เรียบร้อย นี่ครับ อากาศค่อนข้างที่จะดีมากครับท่านผู้ชมก็คือได้ยินจะได้ยินเสียงนกเสียงกาเจียวจ้าวครับบริเวณอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ครับ นี่ครับ เมื่อคืนนี้อากาศเย็นมากครับท่านผู้ชม น้ำค้างนี้ตกหนักมากนะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเต็มเลยครับเปียกหมดเลย เต็นท์ ดีนะมีเช็คชีทครับผมผมกางไว้อยู่เลยเข้ามาไม่ค่อยได้ นี่ครับ ช่วงเช้าก็จะได้ยินเสียงรถไฟนะครับท่านผู้ชมก็คือ เป็นเวลาวิ่งนะ นู่นนะครับก็จะมองเห็นอยู่ นี่ครับบรรยากาศ ว่าอากาศเย็นดีนะ สุดๆเหมือนกันครับ ไม่ไกลจากบ้านครับ ขี่รถมาก็ขับรถมาก็ประมาณสี่สิบโลนะไม่เกินนี่ครับ ถึงละ อากาศเย็นๆครับนี่ ประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งครับของเมืองไทยเนาะนี่ครับ เจาะภูเขาทั้งโลกครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห เป็นไงน้องทัศน์โอเคไหม เดินเข้าไปข้างในอาจจะมีอะไรก็ได้นะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศอ่า ใช่คนออกแบบ จะมีข้างๆก็จะมีสุสานนายฝรั่งครับ นายช่าง นี่ครับ ข้างๆนี่ก็จะมี ศาลเนาะเจ้าพ่อขุนตาลครับผม
ตื่นสายวันเนี้ย
ครับท่านผู้ชมก็จบไปเนาะสำหรับทริปมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลครับก็หนึ่งคืนครับ ก็อากาศเย็นมากครับเย็นสบายดีเลยแหละพอตก มาสักตีสี่ตีห้าน้ำค้างเริ่มลงเริ่มลงครับก็คือเหมือนฝนนะครับ เปียกหมดเลย ก็จะประมาณนี้ปิดท้ายด้วยพามาดูภาพและบรรยากาศเนาะที่สถานีรถไฟขุนตาลครับโอ กิ๊ฟ Channel ในวันนี้เนาะกิ๊ฟเป็นไงบ้างวันนี้
คุ้มค่ามากค่ะ
คุ้มค่ามากเหนื่อยนะ เหนื่อย เหนื่อยแต่คุ้มค่าครับก็โอเคครับประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โอ กิ๊ฟ Channel ของเราด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจเนาะทำคลิปใหม่ๆสู่สายตาท่านผู้ชมอีกครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับคลิปเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม